สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะพบกับครูแจนนะคะกับบทที่ 5 นะคะ เรื่องของกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนั่นเองนะคะ นักเรียนอาจจะตกใจนะคะกับคำว่าฟังก์ชัน เพราะนักเรียนไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้ครูแจนจะมาทำให้นักเรียนรู้จักฟังก์ชันอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงฟังก์ชันนะคะ คุณครูมาขอทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ในชีวิตของเรานะคะ เราก็จะพบความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณอยู่เสมอเลยนะคะ คุณครูก็เจอนักเรียนก็เจอนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ก็คืออย่างเช่น ความสัมพันธ์ของระดับน้ำทะเลกับอุณหภูมินะคะ แล้วก็
พี่แจน ลืมหรือเปล่าว่าต้องไปซื้อผลไม้ให้แม่
เอาแย่แล้วล่ะค่ะ คุณครูนะคะ ลืมไปเลยค่ะว่าครูต้องรีบไปซื้อผลไม้ให้คุณแม่ก่อนนะคะ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย จะต้องสอนด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะชวนนักเรียนนะคะ ไปดูความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณ ข้างนอกพร้อมกับที่ครูไปซื้อผลไม้ให้คุณแม่ดีกว่าค่ะ ตามครูมาเลยนะคะ กุญแจรถ อ้าว คุณแม่นะคะ สงสัยจะให้ครูนะคะ ไปจ่ายค่าไฟด้วยละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบิลค่าไฟตัวนี้ของคุณครูนะคะ มีความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณหรือเปล่านะคะลองดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นว่าถ้านักเรียนนะคะมีบิลค่าไฟที่บ้านนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าจะมีความสัมพันธ์ของจำนวนหน่วยที่ใช้นะคะกับค่าไฟนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนใช้มากเราก็จะต้องจ่ายมากนะคะ แต่ถ้าเราใช้กันแบบประหยัดประหยัดนะคะ สมาชิกในบ้านช่วยกันลดการใช้ไฟนะคะ เราก็จะจ่ายค่าไฟน้อยลงนะคะ แต่ครูสังเกตอยู่อย่างหนึ่งค่ะ แม่ครูนะคะไม่ได้วางเงินไว้ให้ค่ะ เพราะฉะนั้นงานเข้าครูแล้วค่ะนักเรียนรีบไปจ่ายกันเถอะค่ะ และตอนนี้นะคะคุณครูก็ขับรถมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ในขณะที่ขับรถนะคะ เราก็จะพบความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือระยะทางที่คุณครูขับรถได้นะคะ กับเวลาที่คุณครูใช้ในการขับรถค่ะ ถ้าคุณครูนะคะขับรถนานขึ้นนะคะ ระยะทางที่คุณครูขับได้ก็จะได้มากขึ้นเช่นกันนะคะ และตอนนี้นะคะคุณครูก็ใกล้ถึงร้านขายผลไม้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านผลไม้แล้วกันนะคะ คุณครูตั้งใจขับรถก่อนค่ะ ไปเลย และคุณครูก็เดินทางมาถึงร้านขายผลไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกผลไม้กันเลย แต่ก่อนลงจากรถ อย่าลืมค่ะ ใส่แมสด้วยนะคะ เอาละพร้อมแล้ว ไปเลย ตอนนี้นะคะ นักเรียนคุณครูก็มาถึงร้านขายผลไม้แล้วล่ะค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็ขายผลไม้มากมายเลยนะคะ มีทั้งชมพู่มะละกอแตงโมกล้วยนะคะ แต่คุณครูสนใจเจ้าสิ่งนี้ค่ะ มะม่วงนั่นเองนะคะ มะม่วงที่นี่นะคะ ขายกิโลกรัมละ 25 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาในรูปแบบของความสัมพันธ์แล้วนะคะ มันก็จะคือน้ำหนักของมะม่วงที่ขายเป็นกิโลกรัมนะคะ กับราคาเป็นบาทนั่นเองนะคะ ถ้าคุณครูซื้อ 1 กิโลกรัม คุณครูก็ต้องจ่ายเงิน 25 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อ 2 กิโลกรัมก็จะต้องจ่ายเงิน 50 บาทนั่นเอง คุณครูคิดว่าซัมเมอร์แบบนี้เนี่ยซื้อไปฝากคุณแม่สัก 2 กิโลแล้วกันนะคะ น่าจะได้อิ่มไปสัก 2 วัน งั้นคุณครูขอตัวไปเลือกมะม่วงก่อนนะคะ ว่าเอาลูกใหญ่ๆโตๆนี่แหละน่าจะอร่อยนะคะ และตอนนี้นะคะ คุณครูก็เอามะม่วงนะคะ ไปให้คุณแม่ของคุณครูเรียบร้อยแล้วค่ะ เรากลับมาเรียนกันต่อกันเลยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ที่คุณครูเตรียมตัวออกไปซื้อผลไม้ให้คุณแม่นะคะ และในขณะที่คุณครูเดินทางจำได้ไหมคะว่าคุณครูพบความสัมพันธ์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนหน่วยไฟฟ้าที่ใช้กับค่าไฟฟ้านั่นเองนะคะ อย่างที่สองคือ ความสัมพันธ์ระหว่างเวลาที่คุณครูใช้ขับรถกับระยะทางที่ได้นะคะ และอย่างที่3ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของมะม่วงที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมกับราคาเป็นบาทนั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะ ครูจะยกสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของมะม่วงที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมกับราคาเป็นบาทมาพูดคุยกันค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าความสัมพันธ์เราสามารถแสดงอยู่ในรูปแบบใดได้บ้างคะ ลองคิดดูสิคะ ติ๊กตอก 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 คิดออกไหมคะ อย่างแรกค่ะ ก็คือเราสามารถแสดงความสัมพันธ์ในรูปแบบของข้อความนะคะ ไม่ว่าคุณครูอาจจะแสดงเป็นมะม่วงราคากิโลกรัมละ 25 บาท หรือเป็นป้ายที่แม่ค้าปักไว้ที่มะม่วงนั่นเองนะคะว่า 25 บาทต่อกิโลกรัม หรือกิโลกรัมละ 25 บาทนั่นเองนะคะ แล้วมีอีกไหมคะ คิดออกไหมคะ ก็คือตารางนั่นเองค่ะ ตารางจะมีรูปแบบยังไงนักเรียนลองคิดดูค่ะ ตารางก็จะมีรูปแบบเป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นตารางที่มี2คอลัมน์ถูกไหมคะ 2 คอลัมน์นี้คอลัมน์แรกก็จะเป็นน้ำหนักของมะม่วงที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ แล้วก็คอลัมน์ที่2ก็คือราคาเป็นบาทนั่นเองนะคะ เป็นแบบดังรูปนี้เลยนะคะ แล้วมีอีกไหมคะนักเรียน แผนภาพค่ะ แผนภาพนะคะก็จะเป็นดังรูปนี้เลยนะคะ ก็จะมีทางซ้ายนะคะเป็นน้ำหนักของมะม่วง และทางขวาก็เป็นราคานะคะ ซึ่งจะเห็นว่าน้ำหนัก 1 ปริมาณ 1 ค่า ก็จะมีเส้นโยงไปที่ราคา 1 ค่านะคะ มีอีกไหมคะ คุ้นๆนะอะไรเอ่ย คู่อันดับค่ะนักเรียน คู่อันดับนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณครูมีคู่อันดับ AB นะคะ คุณครูจะให้สมาชิกตัวแรกหรือตัว A ของเรานะคะ เป็นน้ำหนักของมะม่วงที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ และสมาชิกตัวที่2ของเราหรือตัว B เนี่ยก็คือราคาที่มีหน่วยเป็นบาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากแผนภาพหรือจากตารางเมื่อสักครู่นี้เราก็จะแสดงเป็นคู่อันดับได้ดังนี้เลยค่ะ คู่อันดับ1 25 คู่อันดับ2 50 คู่อันดับ3 75 และคู่อันดับ4 100 นั่นเองค่ะ มีอีกไหมคะนักเรียน เมื่อเราได้คู่อันดับแล้ว คู่อันดับเอาไปทำอะไรได้อีกคะ กราฟค่ะ ถูกต้องนะคะ คู่อันดับเราสามารถนำไปเขียนกราฟของคู่อันดับได้นะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่ากราฟของเราจะมีแกนนอนหรือแกน x เป็นอะไร แกนตั้งหรือแกน y เป็นอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แกนนอนของเรานะคะก็คือน้ำหนักของมะม่วงที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ และแกน y ของเราก็คือราคาเป็นบาทนั่นเองค่ะ และกราฟของเราก็จะเป็นจุดแบบนี้นะคะ เมื่อเราเขียนกราฟของคู่อันดับที่เราได้เมื่อสักครู่ค่ะ ยังมีอีกไหมคะ ความสัมพันธ์สามารถแสดงอยู่ในรูปแบบอะไรได้อีกนักเรียน สมการค่ะ นะคะ นักเรียนอาจจะนึกไม่ออกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสมการที่แสดงความสัมพันธ์ของคุณครูในวันนี้นะคะ เขียนอย่างไรนะคะ ถ้าเราพูดว่ามะม่วงราคากิโลกรัมละ 25 บาท แสดงว่าราคาก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูให้ x แทน น้ำหนักของมะม่วงที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม และ y แทนราคาเป็นบาท สมการของคุณครูก็จะเป็น y เท่ากับ 25x นั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ทีนี้เรามาลองพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของมะม่วงที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมกับราคาเป็นบาทกันนะคะ ในการคำนวณหาราคาที่เราจะต้องจ่ายเงินซื้อให้กับแม่ค้าไปนั้น เราจะต้องนำน้ำหนักของมะม่วงที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมที่เราต้องการจะซื้อเนี่ยมาคูณกับราคาของมะม่วง 1 กิโลกรัมถูกไหมคะ เราถึงจะได้ราคาที่เราจะต้องจ่ายเงินซื้อ และนักเรียนจะเห็นว่าน้ำหนักของมะม่วง 1 ค่านี่แหละค่ะ ก็จะให้ราคานะคะ ก็จะได้ราคาออกมา 1 ค่าเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ในลักษณะเช่นนี้นะคะ ในทางคณิตศาสตร์เราเรียกว่าฟังก์ชันค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมทำความรู้จักฟังก์ชัน ให้นักเรียนได้รู้จักกับฟังก์ชันมากขึ้น เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เอาเลยค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนจะต้องไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมทำความรู้จักฟังก์ชันจากในระบบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองสังเกตการทำงานของเครื่องจักรชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งคุณครูตั้งชื่อไว้นะคะว่าเครื่องจักรฟังก์ชันนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนศึกษากระบวนการการทำงานของเครื่องจักรฟังก์ชันนี้นะคะ ว่าเขาทำงานยังไง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันนะคะ ในตอนนี้นะคะให้นักเรียนกดพักไว้ก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกด play ต่อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมในข้อที่1ของเรานะคะไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนใช่ไหมคะ ข้อที่1ของเรานะคะคุณครูนะคะมีเครื่องจักรฟังก์ชันใช่ไหมคะแล้วเครื่องจักรนี้นะคะก็รับค่า x เข้าไปแล้วก็ผ่านกระบวนการนะคะแล้วก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ y 1 ค่าใช่ไหมคะอย่างเช่นเครื่องจักรของคุณครูนะคะก็คือเครื่องจักรที่มีกระบวนการลบด้วย8เนี่ยถ้าคุณครูใส่2ลงไปในเครื่องจักรเครื่องนี้ผลลัพธ์ y ที่ได้ออกมาก็คือ2ลบด้วย8ก็จะออกมาเป็นลบ6นั่นเองไม่ยากใช่ไหมคะลองดูอีกสักเครื่องจักรหนึ่งค่ะนักเรียนเครื่องจักรของคุณครูที่มีกระบวนการคูณด้วย3นะคะถ้าคุณครูใส่ค่า x ลงไปในเครื่องจักรนี้ ผลลัพธ์ y ที่ออกมาก็จะเป็น x คูณด้วย3ก็จะเท่ากับ 3x นั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมต่อในข้อ2นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยในส่วนของเฉลยกันต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน กิจกรรมในข้อ 2 ไม่ยากใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ข้อ 1 นะคะ เครื่องจักรฟังก์ชันของคุณครูมีกระบวนการก็คือหารด้วย 2 เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูใส่ x เท่ากับลบ2ลงไปนะคะ ค่า y ของคุณครูก็จะออกมาเป็นลบ2หารด้วย 2 ก็คือลบ1นั่นเองนะคะ หรือคุณครูเปลี่ยนค่า x นะคะเป็น 0ผ่านเครื่องจักรฟังก์ชันนี้ออกมา ค่า y ของคุณครูก็จะเป็น 0 หารด้วย 2 ก็คือ 0 นั่นเองนะคะ และค่าอื่นๆในตารางก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะ ถ้าคุณครูใส่ค่า x ลงไปในเครื่องจักรฟังก์ชันที่มีกระบวนการหารด้วย 2 แบบนี้นะคะ ค่า y ของคุณครูก็จะออกมาเป็น x หารด้วย 2 หรือเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ x ส่วน 2 นั่นเองนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างค่า x และ y ของเครื่องจักรฟังก์ชันนี้นะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปสมการได้แบบนี้ค่ะ ก็คือ y เท่ากับเศษ x ส่วน 2 นั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูข้อ 2 กันต่อนะคะ ข้อ 2 นะคะ เครื่องจักรฟังก์ชันของคุณครูมีกระบวนการคูณด้วย 0.5 แล้วมาบวกด้วย 3 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูใส่ค่า x เป็นลบ3ลงไป ก็จะต้องนำไปคูณกับ 0.5 ก่อน ก็เท่ากับ1ลบ 1.5 นะคะ เราได้ลบ 1.5 แล้วก็ไปบวกด้วย 3 ก็จะได้ค่า y ของคุณครูออกมาเป็น 1.5 นั่นเองนะคะ แล้วสำหรับค่า x อื่นๆ จะได้ค่า y ออกมาเป็นดังตารางนี้ค่ะ แล้วถ้าคุณครูใส่ค่า x ลงไปในเครื่องจักรฟังก์ชันที่มีกระบวนการคูณด้วย 0.5 จากนั้นบวกด้วย 3 นะคะ ค่า y ของคุณครูก็จะออกมาเป็น 0.5x บวก 3 นั่นเองนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่าง x และ y ของเครื่องจักรฟังก์ชันนี้สามารถเขียนอยู่ในรูปสมการได้ก็คือ y เท่ากับ 0.5x บวก 3 ค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 ของคุณครูนะคะ มีเครื่องจักรฟังก์ชันที่มีกระบวนการยกกำลังสองค่ะ ถ้าคุณครูใส่ค่า x เป็นลบ2ลงไป เป็นยังไงคะนักเรียน ก็จะไปผ่านการยกกำลังสองใช่ไหมคะ ค่า y ของคุณครูก็จะออกมาเป็นลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะเท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ หรือถ้าคุณครูใส่ค่า x เป็นลบ1ลงไป ค่า y ของคุณครูก็จะออกมาเป็นลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ และค่า x อื่นๆนะคะ ก็จะเป็นไปดังตารางนี้เลยค่ะนักเรียน แล้วถ้าคุณครูใส่ค่า x ลงไปในเครื่องจักรฟังก์ชันที่มีกระบวนการยกกำลังสองแบบนี้นะคะ ค่า y ของคุณครูก็จะออกมาเป็น x กำลังสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่าง x และ y ของเครื่องจักรฟังก์ชันนี้ เขียนอยู่ในรูปสมการได้เป็น y เท่ากับ x กำลังสองนั่นเองค่ะนักเรียน เอาละค่ะนักเรียน จากที่เราทำกิจกรรมทำความรู้จักฟังก์ชันไปนะคะ เราจะเห็นว่าค่า x แต่ละค่าที่เราใส่ลงไปในเครื่องจักรฟังก์ชัน และผ่านกระบวนการตามที่เครื่องจักรฟังก์ชันกำหนดไว้นะคะ เราจะได้ผลลัพธ์ y ออกมาเพียง 1 ค่าเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของปริมาณ x และปริมาณ y ที่ได้จากการทำกิจกรรมข้างต้นนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอสรุปฟังก์ชันแบบนี้ค่ะว่า ฟังก์ชันนะคะคือความสัมพันธ์ของปริมาณ x และปริมาณ y โดยที่ปริมาณ x แต่ละค่าจะมีปริมาณ y ที่สอดคล้องกันเพียง 1 ค่า หรือพูดง่ายๆก็คือว่า x 1 ค่าก็จะมี y 1 ค่าเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน คลิปตอนแรกนี้นะคะ นักเรียนก็ได้รู้จักฟังก์ชันกันแล้วนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ เรามาทบทวนกันสักนิดนึงว่าในตอนนี้เราได้เรียนอะไรไปบ้างนะคะ เราได้รู้ว่าความสัมพันธ์ของปริมาณ 2 ปริมาณนะคะ สามารถเขียนแสดงอยู่ในรูปของข้อความก็ได้ ตารางก็ได้ แผนภาพ ขั้วอันดับ กราฟ และสมการก็ได้นะคะ แล้วเราก็ได้รู้ว่าฟังก์ชันนะคะคือความสัมพันธ์ของปริมาณ x และปริมาณ y โดยที่ปริมาณ x แต่ละค่าจะมีปริมาณ y ที่สอดคล้องกันเพียง 1 ค่า หรือพูดง่ายๆก็คือว่า x 1 ค่าก็จะมี y 1 ค่าเท่านั้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เพิ่มเติมมาอีกนะคะ ฟังก์ชันเป็นความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันก็จะสามารถเขียนแสดงอยู่ในรูปของข้อความ ตาราง แผนภาพ ขั้วอันดับ กราฟ หรือสมการ ได้เช่นเดียวกับการเขียนแสดงความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปค่ะนักเรียน